สวัสดีครับ อีกเหลี่ยมหนึ่งฮะเหลี่ยมนี้เป็น option ที่สองนะครับ ก็หมายถึงว่าเหลี่ยมนี้ฮะเสิร์ฟแปรได้หมดนะฮะแต่ว่าเป็นฮะเปลี่ยนจากอาร์ทท่าเรือมาเป็นพี่สมนะฮะเป็นพี่สมสวนเบนกับเจ้าบูนะฮะเจ้าสนามฮะแลกข้ามหัวแปรนะฮะถือว่าผูกกันไว้สอง option นะครับ เอาละครับถือว่าเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะครับอ่านี่นะครับอาปานะจะยักษ์เสิร์ฟไปพี่สมเปิดหัวไว้อาร์ตยกมาพี่สมทำไงจ๊ะพี่สมมาเจ้าบูเกี่ยวหัวไว้ยักษ์ยกไปเดี๋ยวบูทำไงตีไปพี่สมเกี่ยวมาอาร์ตยกไว้เสียจ้า เอาละสกอร์ที่สองมาแล้วจ้า เอาละครับถือว่าเหลี่ยมนี้คือผูกเหลี่ยมกันสองเหลี่ยมนะฮะเจ้าสนามนะเจ้ายักษ์กับเจ้าบูนะฮะขอแก้มือฮะถือว่าเป็นเหลี่ยมพี่สมแลกข้างกับเจ้าบูนะครับ อ่านะครับ อ่าครับโอ้โหแป๊บหนึ่งฮะ แป๊บหนึ่งอ่าขอบคุณมากคุณบีครับขอบคุณมากครับโอ้ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งจ้า อ่านะครับ อ่าพี่ผมยาวจ๋าขออนุญาตแป๊บหนึ่งจ้าขอไลค์ของอาร์ตขอบขอบขอบคุณครับขอไลค์แป๊บหนึ่งจ้าอ่าแป๊บหนึ่งขอบคุณครับ อาครับสกอร์นะครับ เจ้าสนามขึ้นนำสามต่อศูนย์นะอ้าวจะยักษ์เสือไปพี่สมเปิดหัวมายักษ์ยกไว้แล้วก็พี่สมตีไปโอ้โหนะฮะ ถือว่าเหลี่ยมนี้ก็คือหมายถึงว่านะฮะเสือแปรได้หมดนะฮะแต่เป็นพี่สมสวนเบนกับเจ้าบูเจ้าสนามแรกข้ามหัวแปรนะฮะลูกแรกไม่สวนหัวตัวชงยกล้นแปรได้ลูกสองนะครับช่วงต้นเกมนะทีมงานค่ายสวนเบนเป็นรองที่ศูนย์ต่อสามนะครับอ่าดูลูกเกมนะครับเอาไงเอามงมาพี่สมเปิดหัวไว้อาร์ตยกมาแล้วก็พี่สมตีไปเอา เจ้ายักษ์เกี่ยวได้เฉยนะครับแล้วบูทำไมบูตีไปพี่สมเปิดหัวมาอาร์ตยกมาแล้วก็ตีไปเอาเกี่ยวหลังเท้าได้เฉยนะครับโอ้โหแล้วก็ล้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปแล้วล้นปริมๆนะครับพี่สมทำไง ไอ้ได้ครับโอ้โห สวนเบนกว่าจะได้แต่ละแต้มน้ำตาแทบเล็ดเลยนะฮะก็เหลี่ยมนี้ไม่ใช่เหลี่ยมถนัดของพี่สมนะครับบอกไว้ก่อนนะพี่สมเป็นตัวยกนะฮะก็เหลี่ยมนี้ก็คือหมายถึงว่ามาแลกหัวแปรกับเขาเลยนะครับ อ่าครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะนี่เพจของอาร์ทท่าเรือนะฮะก็ไลฟ์สดจากสนามตะกร้ออมตะซิตี้นะฮะซอยห้างแก้วห้านะครับบ่อวินระยองนะฮะถือว่าทีมงานสวนเบนอาร์ทท่าเรือนะฮะสัญจรมาเยือนสนามฝั่งภาคตะวันออกนะครับก็พอดีช่วงนี้ในเมืองกรุงเรานะสนามตะกร้อยังเปิดแบบไม่ได้เต็มรอยนะครับ เอาละครับในสนามนะครับ สกอร์ที่สองสวนเบนมาแล้วจ้า เอาเลยนะครับ ก็สกอร์นะครับก็ถือว่ามากันเรื่อยๆนะฮะ สองต่อสามนะครับอาท่าเรือเสิร์ฟมาเจ้ายักษ์เปิดแปรไว้เอายกไปเจ้าบูทำไงโอ้โห ไม่ข้ามนะไม่รู้ว่าเจ้าบูโดดอะไรยังไงเนี่ยไปไม่ถึงลูกนะฮะ สกอร์กลับมาเท่ากันที่สามต่อสามนะฮะ เอาละครับอย่างนี้นะอันนี้เซียนเก่งก็ได้ปั่นกระแสดีเหลือเกินฮะเดินทางมาไกลนะฮะเดินทางมาได้เก้าโมงเช้าแล้วก็จะถึงสนามบ่ายโมงฮะไปหลงนี่ครับท่านหลงในป่ามันสับปะหลังแล้วก็ป่าสับปะรดแถวนี้นะฮะ เอาแล้วนะครับ สามต่อสามนะครับอาท่าเรือเสิร์ฟต่อเนื่องอาเสิร์ฟมาจะบูเปิดไว้จะยักยกไปตามหน่อยนะแกเอาอาเกี่ยวหลังเท้าได้นะเอายกซ้ายมาพี่สมทำไงตีมาโอ้โห นะครับ ลูกตีหัวพี่สมไม่ได้รุนแรงนะแต่ว่าจังหวะเฮ้ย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 อย่างนี้ไม่รู้ว่าเจ้าบูตกใจหรือเปล่านะครับ สกอร์นะครับ สี่ต่อสามแล้วอ่ะอาท่าเรือเสิร์ฟมาเจ้ายักษ์เปิดไว้เจ้ายักษ์โยกไปไกลหรือเปล่าฮะมงไปอาร์ตเกี่ยวมาเอายกมาดันมานะฮะพี่สมต้องทำไงครับโดดแก้มาเอาเจ้ายักษ์เกี่ยวแปรซ้ายเฉยนะครับแล้วก็ไปบูแล้วว่าล้นนะเอาพี่สมเปิดไว้อาร์ตยกมาแล้วก็เอาฮอเอาโอ้โหเอาละครับโอ้เสียงดังอยู่ขวามือสุดริมจอนะฮะได้ยินได้เสียงเจ๊นางคนเดียวเลยนะครับไม่รู้ว่าเจ๊นางไปทำอะไรมาฮะวันนี้ฮะไม่เหมือนเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะเงียบกริบเลยนะสำหรับทีมงานสวนเบญนะฮะ เอาละครับถือว่าช่วงกลางเกมแล้วนะฮะค่ายสวนเบญกลับมาพลิกนำเจ้าสนามอีกแล้วนะจ้า แต้มนะครับ ห้าต่อสามนะครับอาท่าเรือเสิร์ฟมาจะบูเปิดหัวไว้จะยักยกไป ปิมปิมอย่างนี้เอาอาเกี่ยวหลังเท้าได้พี่สมปรบมือแล้วบอกว่ากรรมการขึ้นแต้มสิครับก็เอาไปแล้วจ้า เอาแล้วนะครับสกอร์ก็ขยับไปอีกแต้มหนึ่งละจ้า เอาละครับตลาดหุ้นยามเย็นที่สนามตะกร้ออมตะซิตี้ห้างแก้วซอยห้านะฮะเริ่มปั่นป่วนแล้วนะฮะแต่ก็รู้ตัวดีนะครับบรรดาผู้ลงทุนตลาดหุ้นนะฮะ อ่านะครับสกอร์ในสนามนะครับ หกต่อสามนะครับอาท่าเรือเสือไปเอ้าเจ้าบูเปิดไปเจ้ายักษ์ลำบากหน่อยต้องแปรข้ามนะครับเอาละโอ้โห ตามเหลี่ยมถนัดของเจ้าสนามคือจะข้ามแต่หัวอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าตะกร้อเมืองกรุงของพวกเรานะข้ามหัวแปรนะฮะเหลี่ยมนี้นะแต่ภาคตะวันออกจะข้ามต่อหัวนะลงสนามมาอาท่าเรือบอกว่าข้ามหัวแปรนะฮะเจ้าสนามเหมือนจะลงเหลี่ยมนะฮะจะข้ามแต่หัวอย่างเดียวนะฮะ เอาละครับเกมต่อเนื่องนะฮะ เจ็ดต่อสามนะครับอาท่าเรือเสิร์ฟสบายสบายแล้วอาจจะยักษ์เปิดไว้หนึ่งสองไปไกลในนะครับแต่ว่ามงหยอดนะครับเอาลูกไหลมาแล้วก็พี่สมฮะเอาหนึ่งสามเอาโอ้ นะผมดูแล้วพี่สมไม่ได้ตั้งใจแน่นอนนะลูกสามจะเสียบนะฮะแต่ลูกสองล้นปิ่มปิ่มนะฮะพี่สมมองท้องฟ้าเลยบอกว่าโอ้โหทำได้ไงเนี่ยจะงงตัวเองนะครับว่ามงยังไงนะฮะถ้าทำอีกทีไม่ได้แน่นอนแล้วสำหรับพี่สมนะเหลี่ยมนี้นะ เอานะครับ เอาละเอา สกอร์นะครับ แปดต่อสามนะอาร์ท่าเรือเสิร์ฟมาจะยักษ์เปิดแปรซ้ายไว้ยกขวาไป โอ้โหล้นนะเอาผู้เล่นโดนเอาไม่โดนนะฮะก็โดนเน็ตหรือเปล่านะไม่แน่นะเน็ตขยับนะไอ้ไปต่อเนื่องนะครับมงไปเอาพี่สมเกี่ยวมาพี่สมลากไปกินใต้น้ำนะครับลากไปกินใต้น้ำเอาโอ้โหได้นะครับได้เฉยนะครับเอาละเอาจะบุโอ้โห แต่โทษทีนะพี่สมลากไปกินใต้น้ำแต่ไปเจอถ้ำหลวงนะถ้ำหลวงไปเจอจ่าเชียงกับหมูป่านะสิบสามตัวไม่ได้กินไม่ได้แต้มเลยนะฮะ เอานะครับแต้มนะครับ สามต่อแปดนะครับเอาละจะยักษ์เสือไปพี่สมเปิดหัวไว้อาท่าเรือยกไว้แล้วก็โอ้โห หนึ่งสองนะเอาเอาละไปนะครับอาร์ตหนึ่งเอาอาร์ตสองมาพี่สมนะเอาโอ้โห กรรมการขานแต้มนะครับผู้เล่นโดนตาข่ายนะครับดาวสนามเจ้ายักษ์เจ้าบูนะได้มาอีกแต้มละจ้า แต้ม สี่แปดนะครับเอาเสิร์ฟไปพี่สมเปิดแปรไว้อาร์ตยกมาพี่สมทำไงพี่สมตีเหลี่ยมหยอดอย่างนี้ก็บอกว่า เจ้าบูก็บอกว่าเอาหยอดคืนครับอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายกมาพี่สมบอกว่าดื้อยาเหรอดื้อยาเหรอเอาตีเหลี่ยมออกด้านขวาสุดของเจ้าบูนะฮะถือว่าเหลี่ยมดีนะฮะสำหรับพี่สมส่วนเบนนะฮะสำหรับวันนี้นะไม่เหมือนเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะลงสนามขาสั่นๆยังไงไม่รู้นะสำหรับพี่สมนะ
กล้องเสียก็เตะให้นะแต่ต้องกินเหล้าขาวก่อน
แปดต่อสี่นะครับเอาอาร์ตเสิร์ฟแทงมาเจ้าบูเปิดไว้เจ้ายักษ์ยกไปแล้วก็มงไปอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายกไปแล้วก็แปรมาเอาเจ้ายักษ์หนึ่งเอายักษ์สองไปเจ้าบูทำไงตีไปพี่สมโอ้โห นะฮะ ถือว่าสกอร์นะยังอยู่ครึ่งต่อครึ่งนะเปลี่ยนเสิร์ฟนะเจ้าสนามจะได้เสิร์ฟนะครับ สี่ แต้มนะครับสี่ต่อแปดนะครับ เจ้ายักษ์จะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟโปร่งหลังไปพี่สมเปิดหัวไว้อาร์ตไล่ยกให้นะครับแล้วก็พี่สมโอ้โห นะแอะฮะเสียงเจ๊นางนี่ดังก้องสนามเลยฮะตอนสกอร์ขึ้นนำนะถ้าสกอร์เป็นรองนี่เงียบกริบหรือเปล่านะฮะสำหรับเจ๊นางส่วนเบนเรานะฮะ อาร์ตเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับแปดต่อสี่นะครับ อาร์ตท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะเสิร์ฟแทงมาเจ้ายักษ์เปิดแปรซ้ายไว้ยกไป ล้นนะอาร์ตหนึ่งอาร์ตสองแล้วก็พี่สมนะตีออกข้างนะเอาเกี่ยวหลังเท้าด้วยครับเอาโอ้โหนะ อาละสกอร์สวนเบนมาอีกแต้มหนึ่งละจ้า อ่าครับกำแพงกั้นห้าเมตรนี่โอ้โหลำบากแล้วสำหรับเจ้าสนามนะฮะ เก้าต่อสี่นะครับอาร์ตท่าเรือเสิร์ฟมาจะบูเปิดหัวไว้จะยักยกไป โอ้โหถือว่ายกสวยแล้วเอ้าอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าได้เฉยแล้วพี่สมเมืองแล้วก็โอ้โหลูกที่สองหลุดมาฝั่งตรงข้ามถือว่าตะกร้อเสียนะครับ อ่าแล้วนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเจ้าสนามครับเจ้ายักษ์จะได้เสิร์ฟนะฮะสกอร์นะครับสี่ต่อเก้านะครับเอาแล้วเอาจะยักษ์เสิร์ฟไปพี่สมเปิดแปรไว้อาร์ตยกมานะครับยกอย่างนี้พี่สมก็ตีมาเอาโอ้โหจะบู๊เกี่ยวหัวได้เฉยแล้วก็หลังนี้ก็เอาระเบิดไปกินเอาอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าได้เฉยนะครับพี่สมทำไงพี่สมตีออกเหลี่ยมโอ้โห นะฮะถือว่าเหลี่ยมชัดเจนมากสำหรับทีมงานค่ายสวนเบญนะสมกับที่เดินทางมาไกลนะฮะ เอาแล้วนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเจ้าอาร์ตท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะครับ เก้าต่อสี่กำแพงกั้นห้าช่วงตัวเลยนะครับเอาแล้วครับหนึ่งสองไปอย่างนี้ก็บอกว่าโอ้โหพี่สมเกี่ยวหลังเท้าได้เฉยนะครับอาร์ตยกไปแล้วก็ล้นนะพี่สมโดดหลอกนะฮะแต่ว่าโทษทีนะครับเจ้าบัวไม่ตกใจนะครับเอาเกี่ยวแง่งนะครับพี่สมหนึ่งสองมาลากไปกินแล้วแล้วก็โอ้โห เจนางบอกว่าพี่สมถ้าจะทำนี้ไปมันตกพื้นซะดีกว่ามั้งประมาณนี้นะครับ เอาแล้วนะครับพี่สมก็บอกว่าโอ้โห นางนางฉันก็ว่าจะเอาแบบเอาแบบว่าแมคโครมาขุดประมาณนี้แต่ว่าพี่สมมองไม่เห็นเม็ดหรือเปล่านะครับมงลงฟังตัวเองเช่เลยนะฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับแต้มนะฮะ สี่ต่อเก้านะอาจจะยักเสิร์ฟไปอัดแปรมาสองมาหน้านี้นะครับพี่สมก็บอกว่าจะทำอย่างนี้แหละประมาณนี้นะฮะเจนางบอกว่าพี่สมคิดช้าไปหรือเปล่า นะฮะ อ่านะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเก้าต่อสี่นะครับ อ่าครับอาร์ตท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะเสิร์ฟหยอดมาจะบัวเปิดมาลากไปกินครับลากหนึ่งสองมาแล้วก็แปรไปแล้วเอาอาร์ตหนึ่งอาร์ตสองมาพี่สมทำไงจ้าตีออกเหลี่ยมนะเอาเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายกไปเจ้าบัวบอกว่าเอาพี่เอามาแล้วพี่สมไปแล้วจ้าทำไมพี่สมทำไมตีออกข้างเอาแกนเข่าเอายกไปอย่างนี้ก็ไปเอาพี่สมเกี่ยวแง่งเอาละครับดูว่ายังไงครับดูว่ายังไงโอ้โห ถือว่าพี่สมค่ายสวนเบญนะความพยายามสูงเป็นอย่างมากนะฮะจะแก้ตัวหลังจากช็อตที่แล้วลากมาตีไม่ข้ามนะฮะลูกนี้ก็ลากมาตีได้แต้มนะก็ถือว่าทีมงานสวนเบญก็ข้างขอบสนามก็รอยยิ้มเปื้อนด้วยบนใบหน้านะฮะ อ่านะครับรอกรรมการขานแต้มนะครับ แต้มนะครับ สิบต่อสี่นะฮะอาร์ตท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะเสิร์ฟมาจะยักเปิดไว้เอายกไปแล้วก็จะบุ๊บแทงไปพี่สมเปิดแปรไว้อาร์ตยกมาแล้วก็พี่สมบอกว่าเอาระเบิดไปกินเอานะครับเอาละครับลูกแก้ของเจ้าสนามแก้ไปเอาละครับอาร์ตแปรมา เอายกมาไปแล้วจ้าอาร์ตหันหลังให้แล้วก็มองไม่เห็นสนามหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่ได้นะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ อ่านะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะเจ้าสนามนะครับอ่านะครับ สี่ต่อสิบนะอ้าวเจ้าบูเสิร์ฟไปอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองมาแล้วก็พี่สมอ้าวโห ถือว่าเหลี่ยมตีออกขวาสุดของเจ้าบูนี่ว่าใช้ได้แล้วสำหรับเหลี่ยมข้ามหัวพี่สมเหลี่ยมนี้ช็อตนี้นะครับ สิบต่อสี่นะครับเดินข้างผ่านก็น้องป้ายแล้วของเสียนะครับเดินทางมาไกลนะน้องป้ายนะฮะจากแบริ่งบางนาเรานะครับเอาหนึ่งทำไงครับเจ้าบูโอ้โห ถือว่ายกอย่างนี้เจ้าบูก็บอกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับขออนุญาตหน่อยป้ายเอ้ยโอ้โหไปแล้วเออเดินผ่านหน้าเออเอาไปไปทำไมมึงไม่เฟี้ยงข้ามหัวไปเลยวะป้ายถั่วต้ม เอาละครับ สี่ต่อสิบนะเอาไปนะโอ้โห เสิร์ฟดีพี่สมเกี่ยวได้เฉยนะครับแล้วก็ตีมาโอ้โห ถือว่าเจ้าบูนะแก้เหลี่ยมตีหัวออกขวาสุดของตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่สมอ่านเหลี่ยมนะครับบอกว่าไม่ถนัดขวาใช่ไหมประมาณนี้นะฮะ เอาละครับสิบ ต่อสี่นะครับ เอาละครับแล้วก็อาร์ตท่าเรือเสิร์ฟโปร่งมาบูเปิดหัวไว้ยกไปแล้วก็บงหยอดนะครับอาร์ตเกี่ยวหลังเท้านะยกมาแล้วก็พี่สมตีเหลี่ยมเดิมนะอาแล้วครับเอาเกี่ยวได้นะครับแล้วก็จะบูทำไงตีไปอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าไปแล้วครับอาร์ตท่าเรือไปนะครับไปแล้วนะจ้า เอาละครับอย่างว่าแล้วครับสกอร์ ขึ้นนำเยอะแล้วก็รูปเกมก็เป็นต่ออะไรก็เล่นง่ายๆสบายๆนะอย่างว่าแล้วครับลงสนามนะลูกเสิร์ฟอะไรดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ สี่ต่อสิบนะครับเจ้ายักษ์สะพานสี่จะได้เสิร์ฟนะเสิร์ฟไปพี่สมเปิดหัวมายักษ์เอาเอาละไปยังไงฮะอ๋อตะกร้อ เอานะครับตะกร้อเสียจ้ากรรมการเบาพันเสด็จขานเรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าตะกร้ออ้อมนะฮะหรือว่าตะกร้อสุนิสานะครับเมื่อกี้นี่นะครับ อ่านะครับ ได้แต้มนะฮะเจ้าสนามรอขานแต้มอีกทีนะครับ เอาห้าต่อสิบนะฮะถือว่าแต้มครึ่งทางฝันนะนะครับเอาละเสิร์ฟจี้พี่สมนะครับเอาเหลี่ยมนี้ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเอาละโอ้โห นะครับ ตะกร้อออกนะครับไม่รู้กรรมการเบาพันเสด็จขานออกนะครับมี challenge นะฮะจบเกมนั้นมา challenge ได้นะครับไม่ว่ากันนะโอเคนะครับ แต้มนะครับหก ต่อสิบนะครับ แล้วก็เจ้ายักษ์จะได้เสิร์ฟนะครับ แล้วก็เสิร์ฟแทงพี่สมไปเปิดเข่าไว้อาร์ตยกมาล้นนะเอ้าหนึ่งโอ้โห ล้นปริมปริมแต่พี่สมโดดส่งนิดนึงฮะแต่ก็เปลี่ยนทางนะฮะ อ่านะครับสกอร์สวนเบญแต้มที่สิบเอ็ดจะมาตอนไหนต้องติดตามดูกันนะฮะสิบต่อหกนะครับ เอาละพี่สมเสิร์ฟโปร่งหลังมาจะบูเปิดหัวไว้จะยักยกไป แล้วก็แทงมาโอ้โหหยอดอย่างนี้บอกว่าไม่ผ่านหลังเท้าอาร์ทท่าเรือนะครับเอาแล้วนะครับบอกไว้แล้วครับตะกร้อเวทนี้อย่าหยอดนะครับอย่าหยอดนะหยอดใครไม่หยอดครับบอกไว้ก่อนนะครับอาท่าเรือฮะดีกรีทีมชาติไทยนะตะกร้อบีทีมชาติไทยนะยุคปัจจุบันเลยฮะนี่อาท่าเรือนี่นะฮะ ถ้าอ่านทางตะกร้อไม่ดีอย่าหยอดนะไม่ผ่านหลังเท้าอาท่าเรือนะบอกไว้ก่อนนะ นักกีฬาแต้มเดียวจ้า พี่สมจะปิดเกมแบบสวยงามหรือเปล่านะฮะลงหลังมาแล้วก็โอ้โหนะผู้พิทักษ์โจทย์คำสวยงามจริงๆนะฮะสวยงามกับฝั่งตรงข้ามนะฮะ เอาละครับสกอร์นะหกต่อสิบเอ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ เจ้ายักษ์เสิร์ฟไปยังเสิร์ฟจี้พี่สมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจ้าอาร์ตยกมาแล้วก็ตีโปร่งมาอย่างนี้หนึ่งสองไปแล้วก็เจ้าสนามต้องขานแต้มสิครับโอ้โหบอกแล้วเชียวเจ้าสนามมาอีกแต้มหนึ่งเลยจ้า เอาครับเจ้าสนามได้แต้มแต่หน้าตาเหมือนบอกบุญไม่รับนะฮะไม่รู้ว่าซองพระป่ากฐินเยอะหรือเปล่านะช่วงนี้นะครับ เอาละขยับมาอีกแต้มหนึ่งเลยจ้า เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะฮะเอาไปแล้วจ้าพี่สมเปิดหัวมาอาร์ตยกมาแล้วก็พี่สมนะตีอ้อหอไปแล้วจ้า ถือว่าเจ้าสนามได้อีกแต้มหนึ่งละจ้า แปดต่อสิบเอ็ดนะขยับมาเรื่อยๆนะฮะมาช้าแต่มาแน่นอนนะสลับแต้มทีมเจ้าสนามนะครับ ทีมงานสวนเบญต้องขอเวลานอกนะสลับเจ๊นางนะว่าเฮ้ยอาร์ตพี่สมใจเย็นๆดื่มน้ำก่อนประมาณนี้นะฮะ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเจ้ายักษ์เจได้เสิร์ฟนะครับแล้วก็เสิร์ฟเหลี่ยมไหนครับ เสิร์ฟแทงพี่สมเหมือนเดิมนะโอ้โห แต่ช็อตนี้ไม่รู้ว่าคิดเยอะไปหรือเปล่าเสิร์ฟไม่ข้ามนะฮะ เอาละครับ นักกีฬาแต้มเดียวนะทีมงานค่ายสวนเบญเจ้าอาร์ตขอปิดเกมนี้เองเลยฮะ ดูว่าจะเสิร์ฟเหลี่ยมไหนฮะไม่รู้ไม่บอกแล้วเสิร์ฟแทงมาเอาละครับยักษ์หนึ่งยักษ์สองไปแล้วก็ไปแล้วครับเอาพี่สมโอ้โห นะถือว่าช็อตเมื่อกี้นี้เจ้าบูมงดีมากเลยนะฮะ อ่านะครับ แต้มนะครับ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาละครับแล้วก็เจ้ายักษ์เสิร์ฟไปพี่สมเปิดหัวไว้อาร์ตยกมาไกลหน่อยแต่พี่สมต้องการแก้นะครับเอาแล้วนะครับความสนุกความมันเริ่มกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ สกอร์คู่ขี้สูสีในช่วงช่วงท้ายปลายเกมนะฮะ เก้าต่อสิบเอ็ดนะฮะ เอาละเพราะว่าเหลี่ยมนี้คือเจ้ายักษ์นะฮะออกลูกเสิร์ฟจี้พี่สมอย่างเดียวเลยนะครับเปิดออกด้านหลังอาร์ตต้องวิ่งตามยกนะฮะเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะยักษ์เสิร์ฟแทงไปพี่สมเปิดหัวมาอาร์ตยกไปแล้วก็ตีมาเอ้าโอ้โหเกี่ยวได้แล้วครับแล้วก็จะบูทำไงอาร์ตหนึ่งอาร์ตสองแล้วก็พี่สมนะตีไปเอ้าเจ้ายักษ์หนึ่งเจ้ายักษ์สองมาจะบูทำไงตีไปอาร์ตเปิดหัวโอ้โห ไปแล้วจ้า อาครับโอ้โหนะไปดูบรรยากาศข้างขอบสนามนะคนเยอะนะฮะที่สนามตะกร้ออมตะซิตี้ห้างแก้วซอยห้าบ่อวินนะฮะนี่นะบรรยากาศข้างขอบสนามในยามเย็นนะฮะ ครับแต้มถือว่าคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะฮะ สิบต่อสิบเอ็ดนะเจ้ายักษ์ได้เสิร์ฟแล้วเอาเจ้ายักษ์เสิร์ฟแทงไปพี่สมเปิดไป อาร์ตยกมาแล้วก็ตีหัวไปอ้อ เอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้า เอาละได้ยินเสียงเชียร์ก็น่าจะรู้ครับเจ้าสนามนะเสียงปรบมือคือเสียงกำลังใจแล้วครับ เอาแล้วนะครับนี่นะครับบรรดาโอ้โหเกมบกผ่านนักกีฬาแต้มเดียวนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาละครับเจ้ายักษ์ทำไงครับเจ้ายักษ์เสิร์ฟแทงไปพี่สมเปิดแปรไว้อาร์ตยกมาแล้วก็พี่สมมงไปอาร์ตเกี่ยวได้ไหมครับโอ้โห ล้นไม่ได้นะจ้า ต้องดูนะครับว่าเจ้าสนามนะเจ้ายักษ์กับเจ้าบูนะจะตามมาส่งทีมงานค่ายสวนเบญอาร์ทท่าเรือกับพี่สมหรือเปล่านะฮะ แต้มนะนักกีฬาแต้มเดียวนะ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ อาร์ทท่าเรือจะได้เสิร์ฟนะครับ เอาละครับกรรมการการแต้มสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อาร์ตยังไงครับเสิร์ฟแทงมาเจ้ายักษ์หนึ่งเจ้ายักษ์สองเจ้าบูทำไงตีหัวไปพี่สมเกี่ยวแง่งขึ้นมาอาร์ตได้นะครับแต่ว่าโอ้โหล้นมาหลังเท้าเสียจ้า อาครับเกมผกผันฮะความได้เปรียบมาอยู่ที่เจ้าสนามเจ้ายักษ์กับเจ้าบูแล้วนะฮะ นะครับ โอ้โหเสียงเชียร์ดังครับสนามเลยนะครับ แต้มนะครับ สิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ดนะครับ นะครับเจ้ายักษ์จะได้เสิร์ฟนะครับแล้วก็เสิร์ฟแทงพี่สมเหมือนเดิมพี่สมเปิดแปรไว้อาร์ตยกมาแล้วก็พี่สมตีมาโอ้โห นะ พี่สมตีหัวเฉียงออกด้านข้างนะฮะแต่ตะกร้อเบามากไปโดนหัวนิดข้ามเฉยนะฮะฝั่งเจ้าสนามหัวใจจะหักจะวายนะบอกว่าถ้าไม่ข้ามจะวิ่งกรูกันเข้าสนามครับแต่ว่าเจ้ากรรมตะกร้อดันพลิกนิดลงมาฝั่งเจ้าสนามเฉยเลยนะฮะก็เป็นเปลี่ยนทรงนะฮะหรือว่า match point ครั้งที่สามที่สี่ของเจ้าสนามแล้วจ้า นะครับ เอาละครับ match point ครั้งที่สามของทีมงานค่ายสวนเบญนะฮะ ครับดูว่าเจ้าอาร์ตฮะประสบการณ์ที่ผ่านมานะจะช่วยมากน้อยขนาดไหนในเกมนี้นะสำหรับลูกเสิร์ฟแปรของอาร์ตท่าเรือนะครับ แล้วก็อาร์ตท่าเรือออกลูกเสิร์ฟยังไงครับเอาละครับเจ้า ไปครับหนึ่งสองไปไกลแล้วครับไกลแล้วครับไกลแล้วมงครับโอ้โห ตะกร้อ เอาตะกร้อดีนะครับโอ้โห นะครับ เอาละกรรมการขานลงนะฮะแต้มเดียวครับอะไรก็เป็นไปได้นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ เอาละครับ ครับ ความมั่นใจความได้เปรียบเสียเปรียบกลับมาอยู่ที่ฝั่งเจ้าสนามแล้วนะฮะ เอาละครับ แต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟใครจะเสิร์ฟนะครับเอาละครับเอาเสิร์ฟไปพี่สมเปิดแปรไว้อาร์ตยกมาพี่สมตีออกข้างนะอ๋อนะครับถือว่าความสนุกความมันนะได้ลุ้นกันแต้มต่อแต้มสุดท้ายนี่แหละครับ เอาละครับโอ้โห match point ครั้งที่สี่ของทีมงานค่ายสวนเบญนะพี่สมขอเสิร์ฟเองเลยนะครับ แต้มสิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็พี่สมเสิร์ฟโป่งหลังมาเจ้าบูเปิดหัวไว้เจ้ายักษ์ยกไปแล้วก็มองไปพี่สมเปิดหัวไว้อาร์ตยกมาแล้วก็พี่สมตีออกมาเอาเจ้าบูเกี่ยวได้เจ้ายักษ์ยกไปแล้วก็ตีออกไปพี่สมเกี่ยวหัวได้จะเกมหรือเปล่าจะเกมหรือเปล่าจบเกมเรียบร้อยดี อาร์ทท่าเรือกับพี่สมนะทีมงานค่ายสวนเบญนะเอาชนะเจ้าสนามนะเจ้ายักษ์นะกับเจ้าบูไปด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบเอ็ดแบบสนุกคู่ขี้สูสีในช่วงท้ายปลายเกมเหลือเกินนะฮะเนี่ยบรรยากาศยามเย็นที่สนามตะกร้ออมตะซิตี้ห้างแก้วซอยห้าบ่อวินระยองนะครับนี่นะให้ดูนะฮะ เอาละสำหรับไลฟ์สดคลิปนี้ก็โทษทีนะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อาร์ทท่าเรือยังมีอีกสองเหลี่ยมที่จะลงสนามนะแล้วก็อาร์ตท่า